กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับพบเจอกันนะครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ นะครับมื้อนี้วันเสาร์ ครับมื้อนี้อากาศถือว่าหนาวเย็นนะครับอากาศหนาวเย็นนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นจังไดนะครับ การดำรงชีพช่วงนี้ก็ถือว่าเอา ค่อยเป็นค่อยไปนะครับอากาศหนาวเปลี่ยนแปลงนะครับบรรยากาศนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับ ครับตามตัวเลขแนวทางนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเสาร์นี้นะครับ งวดประจำวันที่1ธันวาคม 2568 นะครับ กับแอดวิไลมีตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับของเสาร์วันเสาร์ นะครับตอนนี้ก็บ่ถือว่าเสาร์ปานใดนะครับ3โมงกว่าๆนะครับช่วงเสาร์แอดวิไลก็ ไปล้านยางไปขายยางประมูลน้ำเพิ่นนะครับเพิ่งกลับมานะครับเพิ่งกลับมา จะเอาตัวเลขแนวทางมาฝากนะครับ แนวทางตัวเลขแนวทางนะครับจะเป็นของแม่แดงนะครับแม่แดง ครับเป็นแนวทางของแม่แดงฝันแม่นนะครับแอดวิไลเคยลงนะครับแต่งวดนี้ เป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นเลขสูตรคำนวณของแม่แดงนะครับ ครับงวดประจำวันที่1นะครับงวดนี้ก็ถือว่า สัญจร นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แนวทางของแม่แดง เป็นสูตรคำนวณนะครับไม่ใช่ความฝันนะครับ เคยเอาตัวเลขแนวทางความฝันของแม่แดงมาลงนะครับ1ธันวาคม 2568 อากาศหนาว ทางบ้านแอดวิไลมื้อนี้11องศานะครับ เมื่อวานนี้12มื้อนี้11นะครับ ในตัวเมืองสกลนคร9องศานะครับเพราะว่าเพิ่นไกลเทือกเขาภูพาน ตัวจังหวัดนะครับ บ้านแอดวิไล นะครับอยู่ติดเขตชายแดนอุดรธานีนะครับ11องศา ครับตัวเลขแนวทางของแม่แดงนะครับงวดนี้1 2 3 4มี8ชุดนะครับชุดจับคู่มี8ชุด แม่แดงวงกลมให้3คู่ จะเป็นตัวใดดันนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของแม่แดง1ธันวาคม 2568 ครับมื้อนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ เรามาเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ เลขวิ่ง ขออภัยนะครับ แม่แดงวิ่งมาที่0กับ6นะครับ ไข่หนาวๆคือกันนะครับ FC แอดวิไลก็ได้นะครับไข่หนาวๆคือกัน นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับจะได้ก็ดูแลสุขภาพให้ดี วิ่ง0กับ6แนวทางของแม่แดงนะครับจะเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ สูตรมัดรวมบนล่าง สูตรมัดรวมมี8ชุดนะครับ <coughs> ขออภัยเด้อ FC บางที่ก็ปิดไม่บ่ทันนะครับ เริ่มจากนะครับคู่แรกเลยนะครับติด0แน่นอนนะครับ03ครับ07 08 09ต่อไปครับ61 63 67 65ครับมี8ชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC แคปหน้าจอกัน นี่คือแนวทางตัวเลขของแม่แดงฝันแม่น แต่งวดนี้ ที่แม่แดงส่งมานะครับว่ามันตัวเลขความฝันนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับเป็นสูตรคำนวณ เอามาฝาก FC ทางช่องกันนะครับ <coughs> ขอทวนอีกรอบนึงนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางของแม่แดงนะครับวิ่ง0กับ6สูตรมัดรวมบนล่างนะครับสูตรมัดรวมบนล่าง จับคู่ครับมี8ชุดนะครับมี03 07 08 09 61 63 67 65มี8ชุด คุณพ่อคุณแม่มักตัวใดชุดใดสามารถเลือกได้ แต่มาเบิ่งตัววงกลมนะครับ ตัววงกลมของแม่แดง แม่แดงวงกลมมานะครับ3คู่ วงกลมมา3คู่นะครับ ใน3คู่นี้จะถูกอกโดนใจ FC บอมาเบิ่งกันนะครับ ชุดแรกครับแม่แดงวงกลมที่03ชุดที่2ครับ61ชุดที่3คือ63 3คู่นะครับแนวทาง จะเป็นสูตรมัดรวม ครับสรุปวันที่ มื้อนี้วันเสาร์นะครับ สรุปวันเสาร์วันที่29นะครับ เดือนพฤศจิกายน ครับสรุปวันที่29นะครับ3คู่ครับ03 61 63นี่คือตัวเลขของแม่แดงฝันแม่นนะครับ วงกลมให้ FC 3คู่ แนวทางสูตรมัดรวมนะครับ อาจจะได้กะ ตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลนำเสนอไปก็ถือว่าหลายสำนักพอสมควรนะครับ FC ก็ติดตามกันได้ มักสอบสำนักใดเฮาก็จังตาม นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง ครับ สำหรับ FC ที่รอคอยนะครับของแอดวิไลเดี๋ยวจะลงให้นะครับชุดล่างนะครับยังบ่ปล่อย แอดวิไลก็ได้ คำนวณเสร็จสิ้นแล้วนะครับปล่อยไปสรุปไปแต่ชุดบนนะครับ ยังคงเหลือชุดล่างนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะ อัปเดตให้เบิ่งหลังจากคลิปนี้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลากันไปกับตัวเลขแนวทางของแม่แดงฝันแม่นนะครับ เมื่อประจำวันที่1ธันวาคมสัญจรกำแพงเพชร มักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจแม่แดงนำ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับ ช่วงนี้จากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ